โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ อยู่เกม MapleStory Mobile นะครับ ในแพลตฟอร์มมือถือนะครับผม ของ พี ซี เซิร์ฟไทยก็น่าจะปิดไปแล้วหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าวันนี้ก็จะมา บอกวิธีว่าแบบ มือใหม่หรือว่าสายฟรีอย่างเงี้ยเริ่มต้นมาควรควรจะทำยังไงดีนะครับ ก็คือเรา สมัครเออเราทำอะไรเรียบร้อยมา อันนี้ตัวนี้ก็ผมสร้างไว้นะ แต่ก็ มองข้ามมันไปนะ เพราะว่ามันแบบมันได้ burning อ่ะ เผื่อแบบคนที่มาหลังจากกิจกรรมอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่มาดูแบบย้อนหลังแบบนู่นเลยอ่ะ ที่ไม่มี burning อ่ะ เผื่อเขาแบบไม่มี burning นะครับ ว่า คือมันแบบอาจจะเวลช้า คือ burning ก็คือแบบเพิ่มทีละสามเวลเดี๋ยวผมจะสร้างตัว ตัวที่มัน เพิ่มทีละเวลนะครับผม แบบ ปกติเลยครับ no burning เผื่อคนที่มาทีหลังหลังๆกิจกรรมเนี่ยแบบไม่รู้ว่าจะ จะสร้างตัวอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ มาแรกๆผมว่าก็เอาตัวที่เราชอบนะ อันนี้ผมไม่ได้ตอบแบบกวนตีนนะครับผม แต่แบบ เอาตัวที่เราชอบเลยนะครับ แบบเราชอบตัวไหนมันก็เล่นได้หมดนะครับผม สำหรับมือใหม่นะ แต่คือถ้าแนะนำก็เป็นตัวที่ที่ผมคลิกอยู่นะครับ สร้างมาก่อนก็ได้ เออ สร้างตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เล่นๆไป เราฟาร์มฟาร์มไปแบบ เล่นๆไปก่อนนะครับผม แล้วก็สร้างมาหลายๆตัว ตัวไหนที่เราสน น่า ที่เราแบบสนใจอย่างเงี้ยก็สร้างมานะครับผม เพราะว่าเกมนี้มันสร้างได้หลายตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตัวนี้ก่อน มาเข้าเกมมา บางอาชีพมันก็จะไม่เหมือนกันนะว่ามันจะไปโผล่ที่ไหนนะครับผม อันนี้อะไรวะ อ๋อ นี่ผม ทำนี้เสร็จ เดี๋ยวค่อยไปสนใจทีหลังนะครับ คือเข้ามาก็เดิน quest ไป ไปเรื่อยๆนะครับผม จน จนเวลยี่สิบ แล้วเราก็ไปไอ้ training ไอ้ training อะไรนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัด จะตัดไปตอนเวลยี่สิบแล้วนะ ขอผมทำ quest ก่อน โอเคครับ พอ พอเราเวลยี่สิบแล้ว ก็มันจะมีแบบ อะไรเนี่ย Adven- Adventure Training Ground นะครับผม เฮ้ย มีคน มีคนด้วยวะ มีคนสร้างเซียเหมือนผมด้วย คือเซียว่าคนมันสร้างเยอะนะ เพราะว่าตัวมันแบบ มันเป็นตัวฟาร์ม number one เลย แล้วเกมนี้คือแบบ มัน มันดีอย่างนะ ผมชอบเกมนี้ตรงที่มันแบบ มัน มันค่อนข้างเป็นมิตรกับสายฟรีอ่ะ คือแบบ มันมีกิจกรรมแจกของทุกเดือนอ่ะ คือถ้าคุณไม่แข่งกับใคร คือคุณไม่จำเป็นต้องเติมเยอะขนาดนั้นก็ได้ หรือไม่ ไม่เติมเลยก็ยังได้นะ แต่ผม ผมแนะนำว่าเติมสักหน่อยก็ดีนะ แบบเพื่อเป็นการสนับสนุนเกมนะผม ถ้าผมมีโอกาสผมก็ ก็ว่าจะเติมนะ โอเค ก็พอเวลยี่สิบ เข้ามาตรงไอ้ dungeon นะผมกดไอ้สามขีดมุมขวานะ เออ มุมขวาเข้ามา dungeon นะครับผม แล้วก็มา ไอ้ตรง training ground เนี่ยครับ แล้วกดเข้านะครับผม วันนี้เราจะได้บอทฟรีมาสองชั่วโมงนะ แล้วเราก็ปล่อยบอทแล้วผม เราจะออกเกมก็ได้นะ เพราะว่ามันจะบอท บอทอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม ออกเกมไปทำอะไรรอก็ได้นะครับ จน จนมันเวลร้อยนะ พอมันเวลร้อยมันก็จะออกจากไอ้ training ground ให้เองนะครับผม คือแต่ก่อนตอนผมมาเล่นแรกๆมัน มันมีหรือ หรือไม่มีวะ หรือมันไม่น่าจะมีนะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด หรือมีวะ แต่ตอนนั้นผมจำได้ผมเดิน ผมแบบเดิน quest จนแบบเวลหกสิบ ห้าสิบหกสิบอะ มันแบบ โคตรเสียเวลา เดี๋ยวนี้คือแบบ เดิน quest เวลยี่สิบแล้วมาปล่อยบอทในนี้เอานะครับผมให้มันเวลร้อยนะ เนี่ยเวลขึ้นรัวๆเลย แล้วก็ปล่อยไปนะครับจนเวลร้อยนะ เดี๋ยวผม ผมจะตัดไปตอน ตอนมันบอทเสร็จเวลร้อยเลยนะ โอเคครับ ก็ หลังจากที่เวลร้อยแล้วนะครับ ผมก็เกือบหลับ <laughs> นะครับผมก็ เกือบชั่วโมงนะ อย่าลืมมารับไอ้ ไอ้อันนี้ด้วยนะ เติบโตไปด้วยกันนะ มันแจกของเยอะนะครับผมเนี่ย กิจกรรมมูก้าหน้าใหม่เนี่ยก็ได้ของเยอะนะครับ เราค่อยๆทำไปก็แบบได้แทบจะทุกอย่างเลยครับ มีใบบอทมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มีคูณด้วย แล้วก็มีกิจกรรมนี้นะครับ เนี่ยที่มันกิจกรรมพวกนี้แหละที่มันแจกทุกเดือนนะครับผม อ่ะโอเค หลังจากเราเวลร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเข้ากิลด์ก่อนนะ มันจะมีกิลด์ให้เข้าป่าวะ เดี๋ยวกดเข้าร่วม ทันทีไปเลย โอเค มีกิลด์ให้เราเข้ามาเช็คอินนะครับผม คือที่ผมเข้ามาผมแบบแค่มาเช็คอินเอาไอ้ภารกิจรายวันนะ พอเราแบบเจอกิลด์ที่ใช่แล้วเราค่อยออกไปเข้ากิลด์นั้นก็ได้นะครับผม เราอยู่กิลด์นี้ไปก่อนนะ เนี่ยเรา เรามาไล่ลงให้หมดเลยนะครับ Elite Dungeon Daily Dungeon Nest Pyramid ลงให้หมดเลยนะครับผมดันที่เราลงได้ จริงๆถ้า ให้ผมแนะนำอันนี้ก็ลง อันนี้ก็มาเล่นนะครับผมเล่นก็ได้นะ มันมันจะได้แบบพวกของพวกอะไรอย่างนี้นะครับ พอลงอะไรดันครบเสร็จสับหมดแล้วนะครับ เราก็สร้างตัวใหม่แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ซ้ำๆไปสร้างไปเรื่อยๆ แต่อย่าสร้างอาชีพที่ซ้ำกันนะครับผม ไม่งั้นมันอาจจะเสี่ยงโดนแบนได้นะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์นี้ผมจะทำไปสัก เออ ยังไงดีวะ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ ก็ หลังจากผ่านไปประมาณ ห้าวัน วันนี้ผมก็ วน quest เปิดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัพดาวทำของ ตัวเซียนะครับผม ให้มันไปฟาร์ม Star Force ที่สูงๆได้นะ ผมก็ฟาร์มได้ประมาณเท่าไหร่แล้ววะ ห้าวันแล้วมั้งน่ะ วันนี้วันที่ห้าหรือวันที่หก เออ วันที่ห้าแหละ คือผมแนะนำให้แบบสร้างตัวมาแล้วก็มาแบบมาวน quest ให้มันครบนะ เนี่ยลงดันอะไรพวกนี้ให้มัน ให้มันครบทุกตัวนะ มันจะได้แบบเปิดตลาดไวๆนะ นี่เดี๋ยวผมรับของกัน เรียบร้อย เปิดตลาดแล้ว ผู้ของเยอะอยู่นะ เนี่ยผู้เล่นใหม่แจกเยอะนะเนี่ยดูดิแจกของเขียวด้วย ของเขียวของแดงเยอะแยะเลยนะครับ รับแม่งให้หมดเลย อันนี้ใบบวก เฮ้ยนี่ไงเงิน เงินแดงครับ เดี๋ยวเปิดเงินแดงก่อน ผมจะใช้แค่เงินแดงนะมาอัพได้เท่าไหร่ผมก็เอาเท่านั้นนะ แล้วก็ในคลังอีก ผมจะเก็บเงินนี้ไว้ เฮ้ยเดี๋ยว เราเอาเงินนี้ ไปซื้ออาวุธตรงสายก่อน ผมแนะนำนะถ้าจะทำเป็นตัวหลักนะครับผม ต้องซื้อเอาเป็นแบบอาวุธตรงสายนะ แบบเป็นคี damage นี่ครับใจหิน มูสเปล แล้วก็ถุงมือ นี่ฮะหกสิบล้านคือแบบงบในการอัพเกรดสตาร์ฟอร์สกับทำของนะ ก่อนอื่นเลย ผมมีแต้มอยู่ <laughs> ผมจะจัดนี่ ใบสกอร์ จัดไป เผื่อได้แบบ เผื่อติดพื้นอ่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ ตีมาตั้งหลายรอบ มันจะไม่ติดเลยเหรอ กดมุมซ้าย โอ้โห ไอ้เหี้ย ผมตีไม่เคยติดเลยเว้ย โอ้โห ผมว่าเอาจริงๆนะ เงินเนี่ยไอ้แต้มเนี่ยหมื่นกว่าแต้มเนี่ยไปซื้อใบบอทดีกว่านะ ผมแนะนำ <sighs> หรือไม่ก็มาซื้ออันนี้นะ อย่าไปซื้อเลยพวกใบสกอร์เนี่ย ของอันนี้อยู่ นี่ไงใบลดราคา มีใบบอทด้วย มีที่เพิ่มสล็อต เอ้ยนี่ไงที่ใบไออันนี้โหได้มาเยอะนะเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยโอ้โห มันแจกแบบ มันมันแจกมันแจกดีกว่าตอนที่ผมมาเล่นแบบแรกๆอ่ะไอดีหลักผมอ่ะ ตรงสายปะขอตรงสายดิ เฮ้ย เย็ดกูซื้อมาทำไมวะเนี่ย แล้วไปขายก็ได้มั้งเนี่ยเอาไปขายได้อยู่มั้ง มาขอตรงสายไป ขอเป็นถุงมืออะ โอ้โหได้ไหลโอเค มันมี ไอ ดี หนึ่งผมอ่ะมันได้ซ้ำกันไปโคตรเที่ยเลย อยู่ไหนวะ นี่ นะผมผมจะทำผมถ้าทำไปเลยนะคือแบบ ถึงมันจะตัดขายไม่ได้ก็เหอะแต่ผมแบบจะใช้ยาวๆไงเอาไว้ใช้ หกสิบล้านมาดูกันว่าผมจะดันไปได้ถึงกี่ดาวนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แล้วผมก็จะเก็บ ผมก็จะดองเงินแดงไว้อีก ให้มันเป็นก้อนนะแล้วผมก็จะมาอัพต่อ ส่วนไอ้เงิน เงินเมโซปกติผมจะเก็บไว้นะ เผื่อได้ไปซื้อแบบของพวก ของไอ้อะไรวะพวกอาวุธรองอะไรพวกเนี้ย เออผมลืมซื้ออาวุธรองมานี่หว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อ ผมต้องเราต้องซื้ออาวุธรองมาด้วยนะมาอัพดาวเพิ่มนะ ผมว่ามันอาจจะเปื่อยไปเดี๋ยวผม ผมจะเร่งคลิปไม่ก็ตัดไปเลยนะ โอเคครับก็หลังจากที่ผม ได้ตีอะไรทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละหนึ่งร้อยยี่สิบดาวนะ ก็ จริงๆมันเหลืออยู่สิบ เอ็ม แหละแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> มันแบบน่าจะไม่ได้เกินกว่านี้แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะดองผมจะแบบฟาร์มฟาร์มไปแล้วดองเงินแล้วก็ มาทำของอีกรอบนะครับผมไอ้คาราพุลองนี่ผมก็จะไปซื้อใหม่นะเพราะว่า ในตลาดในตลาดมันไม่มีมันไม่มีสีม่วงนะ เนี่ยไม่มีคนขายเลยนะ ผมก็จะเก็บเก็บไป ก็ไปซื้อสีม่วงนะมาตีใหม่นะครับผมก็จะใช้สีฟ้าไปก่อน สำหรับเออ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวผมจะไปปล่อยบอร์ดละ